สวัสดีค่ะ เพื่อนๆน้องๆหนูๆทั้งหลายนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงเราเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเดาถูกแน่ๆเลยว่า วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือเป็นหนังสือเสียงค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆลองมองกล้องไปดูกันนะคะ จะเห็นหมีหมี หนูน้อยน่ารักน่ารักสาม ทั้งสามนี้นะคะ เพื่อนๆลองเดาดูนะคะว่า เอ๊ะเจ้าหมีทั้งสามเนี่ยจะเป็นตัวแทนนะคะของการรีวิวหนังสือเสียงเรื่องอะไรนะคะ จริงๆเจ้าหมีทั้งสามก็เหมือนกับเด็กตัวน้อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเราขอเฉลยเลยดีกว่าว่าจะมารีวิวหนังสือเกี่ยวกับนิทานค่ะ แล้วก็เป็นนิทานที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยเคยฟังกันมาแล้วด้วยนะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่เคยฟังนะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้เลยเรื่องเล่าของอีสปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะนำพาน้องหมีสามทั้งสามเนี่ยนะคะ มาเป็นตัวแทนของเด็กๆเนาะแล้วก็พี่ๆน้องๆทั้งหลายที่จะมาฟังนิทานอีสปกันในวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วเนาะอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่านิทานอีสปให้เพื่อนๆฟังนะคะ ตอนแรกราชสีห์กับหนู หนูตัวหนึ่งได้ยินเสียงราชสีห์ร้องครวญคราง เมื่อวิ่งไปดูจึงได้พบราชสีห์ติดบ่วงของนายพราน หนูระลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา เมื่อไม่นานมานี้ เคยถูกราชสีห์ตะครุบ แต่เมตตาสงสารและปล่อยให้รอดชีวิต หนูถามราชสีห์ว่า ท่านคือราชสีห์ผู้เคยไว้ชีวิตข้าใช่หรือไม่ เมื่อราชสีห์ตอบว่าใช่ หนูก็กัดบ่วงออกไปทีละน้อยจนขาด ราชสีห์หลุดรอดจากบ่วง มีชีวิตสืบมาโดยการช่วยเหลือของหนู เรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่า ความเมตตาแม้เพียงเล็กน้อยแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก อาจนำมาซึ่งการตอบแทนใหญ่หลวง คนเราอะค่ะ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินว่า ถ้าแบบว่าเอ้ยเรามีบุญคุณต่อกันเนี่ยเราก็ควรที่จะตอบแทนบุญคุณนะคะ การตอบแทนบุญคุณเป็นเรื่องที่ คนดีเนี่ยก็สรรเสริญเนาะเทวดาก็สรรเสริญเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราทำ มีคนเขามาช่วยเหลือเรา ถ้าเรามีโอกาสที่ได้ตอบแทนเขาเนี่ย มันก็คือจะเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ แล้วถ้าเป็นน้องๆหนูๆเนี่ย น้องๆหนูๆเนี่ยจะ เป็นถ้าน้องๆหนูๆเป็นคุณหนูอะค่ะ น้องๆหนูๆจะช่วยราชสีห์หรือไม่ช่วยก็ลองค่อยๆคิดดู แต่ถ้าน้องๆหนูๆเนี่ยช่วยราชสีห์เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือจะถือว่าเป็นการตอบแทนคุณคนแล้วก็เป็นเครื่องหมายของความดีนะคะ เรื่องถัดไปคือกบเลือกนาย ฝูงกบอาศัยอยู่ในบึงใหญ่อย่างสงบสุขมาช้านาน อยู่มาวันหนึ่ง ฝูงกบปรารถนาจะได้นายมาปกครอง เพื่อจะมีผู้แยกความดีจากความชั่ว และมีบทบัญญัติแห่งรางวัลและการลงโทษ จึงร้องขอต่อเทพเจ้าจูปิเตอร์ เทพเจ้าจูปิเตอร์ส่งท่อนไม้ท่อนหนึ่งลงมาให้ กบทั้งหลายตกใจกลัว จนมีกบตัวหนึ่งใจกล้าโผล่ขึ้นมา และบอกให้กบอื่นๆมาดูนายใหม่ เมื่อความกลัวหมดไป กบก็บอกกับเทพเจ้าจูปิเตอร์ว่า เจ้านายอย่างนี้ไม่ดีเลย เชื่องช้าเกินไป ขอนายใหม่เถิด เทพเจ้าจูปิเตอร์ทำตามคำขอ ส่งนกกระสามาให้เป็นนายพวกกบ นกกระสาจึงได้กินกบเหล่านั้นเป็นอาหารอย่างสุขสำราญ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความต้องการอันไม่สิ้นสุดย่อมจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะกับเรื่องนี้ คือมันเหมือนกับคนเราเนี่ยถ้าเรายิ่งโลภมากเนี่ยมักจะลาภหาย อันนี้คือเรื่องจริงคือบางทีเราแบบอยากได้อยากมีอยากจะเป็นเหมือนกับคนอื่น เวลาสมมติแบบเราเนี่ยแอบไปดู Facebook ของเขาไปดู Instagram ของเขาโอ้โหชีวิตของเขามันดีจังฉันก็อยากจะเป็นแบบเขาฉันก็อยากจะมีแบบเขาฉันอยากจะอย่างงู้นอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะค่ะเพื่อนๆต้องลองค่อยๆคิดดูนะน้องๆหนูๆลองคิดดูว่าคนเราเนี่ยลงเฟซลง Instagram คงไม่มีใครลงเรื่องไม่ดีของตัวเองใช่ไหมคะก็ต้องลงแต่เรื่องดีๆอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปเปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบเรา เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีในสิ่งที่เรามีเขาก็มีสิ่งที่เขามี เรากับเขาก็ไม่มีทางที่จะมีสิ่งที่มีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราไม่โลภถ้าเราแบบไม่หลงถ้าเราแบบมีสติ เราก็จะรู้ว่าคือสิ่งที่เรามีเราเป็นเนี่ยมันดีที่สุดสำหรับเราแล้วค่ะ อาจจะเป็นแค่ในปัจจุบันนี้แต่เดี๋ยวในอนาคตข้างหน้า เราอาจจะทำให้ได้ดีกว่านี้ก็ได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรนะคะ เรื่องถัดไปคือหมากับแกะ หมาตัวหนึ่งกล่าวหาแกะว่าไม่ส่งคืนข้าวสาลีที่ขอยืมไป และนำเรื่องฟ้องร้องต่อนกเหยี่ยวและหมาป่าให้เป็นผู้ตัดสิน นกเหยี่ยวและหมาป่าตัดสินว่าแกะเป็นผู้ผิด ต้องตัดขนออกขายเพื่อชดใช้หนี้ให้แก่หมา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความยุติธรรมไม่อาจเกิดขึ้นได้หากผู้ตัดสินลำเอียงเสียแล้ว อันนี้เรื่องจริงค่ะ เรามั่นใจว่าหลายๆคนในโลกนี้เนี่ย หรือว่าหลายๆแบบน้องๆหนูทั้งหลายลองค่อยๆคิดดูว่า ถ้าหากว่ามันมี คนที่เขาเป็นคนมีอำนาจเนี่ยนายเราเอ่ยครูเรา หรือว่าพ่อแม่เราหรือว่าพี่น้องเรามีอคตินะคะ มีอคติหรือมีความลำเอียงต่อเราแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยคือการตัดสินเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นว่า คือเขาจะมองในอีกมุมนึงไปแล้ว แต่จริงๆคือถ้าหากว่าลองค่อยๆคิดนะคะ พ่อแม่เนี่ย จะส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีความลำเอียงต่อลูก เพราะว่ามักจะรักลูกเท่ากัน บางทีในการที่พ่อแม่เขาสั่งสอนเราเนี่ยแรงๆนี่ก็คืออาจจะเป็น ลักษณะในการที่ พ่อแม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกแล้ว สิ่งที่ควรทำนะคะ แต่ว่าอย่างแบบเอาเป็นว่าอย่างเช่นนะคะ เราก็คือเคยแบบเจอคนที่เขาแบบประมาณเหมือนอคติต่อเราเนาะคิดว่าเราแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เข้าข้างเราเนี่ย ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เขาตัดสินความเขาก็จะตัดสินตามใจของเขา แต่ว่าขอให้น้องๆหนูลองคิดดูนะ คนพวกนี้จริงๆแล้วว่าเขามีความทุกข์ในตัวนะคะ เพราะว่าจริงๆเขาก็คงรู้อยู่ในใจล่ะ ว่าคนที่เขาตัดสินนะมันเป็นการตัดสินที่ผิด แต่ทำไมอ่ะก็ในเมื่อฉันชอบฉันรักเนาะฉันก็อยากจะตัดสินแบบนี้ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นนิดนึงค่ะ ตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ดีจริงๆ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่ายุติธรรมต่อคนอื่นและต่อตัวเองจริงๆอ่ะเราก็ควรต้องตัดสินตามความเป็นจริงค่ะ อันนี้มันคือลึกซึ้งกว่านี้นิดนึงนะคะ เรื่องถัดไปคือกวางหลงเงา กวางเขางามตัวหนึ่ง มองดูเงาตัวเองในน้ำใส พลางคิดว่า เขาของข้านี้ช่างงามสง่าเหลือเกิน แต่ขายาวเก้งก้างนี่สิ ช่างน่าเกลียดยิ่งนัก ทันใดนั้น กวางได้ยินเสียงหมาล่าเนื้อเห่าคำรามมาแต่ไกล จึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า เขางามของมันเกี่ยวเข้ากับกิ่งไม้ พยายามดึงก็ไม่หลุด กวางจึงติดอยู่ตรงนั้น ฝูงหมาล่าเนื้อวิ่งมาถึงและช่วยกันรุมกัด กวางรำพึงกับตนเองก่อนสิ้นใจว่า ข้าช่างโง่เขลาเบาปัญญาอะไรเช่นนี้ ที่คิดว่าเขางามนั้นมีค่า และขาไม่สวยงาม จนต้องมาจบชีวิตอย่างน่าเวทนา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ไม่รู้จักตนเองโดยถ่องแท้ ย่อมไม่อาจแยกผิดจากถูก แยกสิ่งชั่วจากสิ่งดีได้ เรื่องจริงค่ะ คนเราเนี่ย ถ้าคนเราไม่รู้จักตัวของเราเองเนี่ย เรามัวแต่นั่งมองคนอื่นใช่ไหมคะ เรามัวแต่แบบเปรียบเทียบคนอื่นแต่ตัวของเราเนี่ยเรายังไม่รู้เลย แล้วเราจะแบบไปรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะกระทำสิ่งไหน หรือไม่ควรกระทำสิ่งไหน เพื่อให้เราได้ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือสิ่งสำคัญสุดเนี่ยคือก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูคนอื่นมากมายเนี่ยเราต้องดูตัวเราเองก่อน แล้วเราต้องดูว่าเราเนี่ยเฮ้ยได้แก้ไขในสิ่งที่มันไม่ดีไปแล้วหรือเปล่าแก้ไขข้อผิดพลาดของเรา แล้วก็ได้เพิ่มเติมในสิ่งที่มันดีไปแล้วใช่ไหมชีวิตของเราเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เราควรจะต้องจัดการยังไง อันนี้ต่างหากค่ะคือเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องนั่งดูตัวเองดีกว่า ไปนั่งดูผู้อื่น ม้ากับลา ม้ากับลาเดินทางไปด้วยกัน ลาต้องแบกสัมภาระหนักอึ้งบนหลัง ขอร้องให้ม้าช่วยแบ่งสัมภาระไปเสียบ้าง ไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะล้มลงขาดใจเสียก่อนเป็นแน่ ม้าได้ยินคำขอร้องก็ทำเฉยเสีย ในไม่ช้าลาทรุดลงเดินต่อไปไม่ไหว เจ้าของเห็นดังนั้นจึงยกสัมภาระจากหลังลาใส่บนหลังม้าทั้งหมด ม้าได้แต่คร่ำครวญด้วยความเสียใจว่า ที่เป็นเช่นนี้ก็ด้วยความใจดำของข้าแท้ๆ ไม่ช่วยเหลือเพื่อนเมื่อยามเพื่อนทุกข์ร้อน จนตัวเองต้องทุกข์ร้อนด้วย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแบ่งเบาความทุกข์จากผู้อื่นด้วยเต็มใจ ย่อมดีกว่ารีรอและต้องรับทุกข์ทั้งหมดในภายหลัง อันนี้เรื่องจริงค่ะเพื่อนๆค่ะน้องๆหนูๆคือถ้าสมมติว่าหมายอมรับอะสัมภาระจากลาแต่แรกอะก็อาจจะเป็นแค่คนละครึ่งๆไม่ต้องมานั่งแบบว่าทนทุกข์ในการรับทุกข์ของคนอื่นเขาทั้งหมด ก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่คิดจะช่วยเหลือคนแต่แรก จริงๆถ้าหากว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือเราแล้วถ้าเราสามารถช่วยเหลือได้นะ แนะนำเลยค่ะ ควรที่จะให้ความช่วยเหลือดีกว่า เพื่อว่ายังไง เพื่อว่าสักวันเนี่ย มันคนเราเนี่ยจะพูดยังไงมันต้องพึ่งพาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยคือสักวันเนี่ยเจ้าลาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมาช่วยม้าในภายภาคหน้าก็ย่อมเป็นไปได้นะคะ ต่อไปเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งชอบเล่นสนุกคะนอง ลองเรียกให้คนมาช่วยขับไล่หมาป่าที่เข้ามาในฝูงแกะ แต่เมื่อคนอื่นวิ่งมาช่วย กลับไม่มีหมาป่าอยู่ณที่นั้น เด็กเลี้ยงแกะเห็นเป็นเรื่องสนุกที่หลอกคนอื่นได้ อยู่มาวันหนึ่ง หมาป่าเข้ามาในฝูงแกะ เด็กเลี้ยงแกะร้องเรียกให้คนอื่นมาช่วย แต่ไม่มีใครเชื่อ หมาป่าจึงไล่ฆ่าแกะทั้งฝูงจนหมดสิ้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการกล่าวเท็จแม้เพียงครั้งเดียว ย่อมทำให้ผู้อื่นหมดความเชื่อถือไปตลอด อันนี้เรื่องจริงค่ะ น้องๆหนูๆเพื่อนๆเคยเจอคนกล่าวเท็จไหมเราเคยเจอนะ คือบางครั้งเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเรายังว่าอ่ะให้อภัยกันไม่เป็นไรหรอกมั้งคงอาจจะแบบพลั้งเผลอขาดสติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความคิดแบบนั้น แต่พอครั้งที่สองเนี่ยเราจะมีความรู้สึกละเฮ้ยทำไมถึงยังกล่าวเท็จอีกนะทำไมถึงไม่กล่าวความจริงนะเป็นอะไรหรือเปล่าเริ่มหมดความเชื่อถือหมดความเชื่อถือแล้วนิดๆหน่อยๆพอมาครั้งที่สามนี่คือหมดความเชื่อถือของแท้เลยแปลว่าคนคนนี้เนี่ยคบไม่ได้จริงๆไม่รู้ว่าคือที่กล่าวเท็จแบบนี้เนี่ยไปกล่าวเท็จกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าแล้วคราวนี้มันก็กลายไปเป็นว่าเราเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อคนคนนี้อีกต่อไปค่ะน้องๆหนูๆลองคิดดูนะว่าเนี่ยน้องๆหนูๆเนี่ยเคยกล่าวเท็จหรือเคยอะไรไหมอย่าทำเลยจะดีกว่านะคะ เรื่องถัดไปคือหมาจิ้งจอกกับพวงองุ่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง เข้าไปชะเง้อดูผลองุ่นสุกซึ่งส่งกลิ่นหอม พลางคิดว่าองุ่นจะต้องมีรสหวานหอม หมาจิ้งจอกพยายามกระโดดระงับผลองุ่นหลายครั้งแต่ไม่เป็นผล จึงลงนั่งน้ำลายไหลและเตือนตัวเองว่าช่างมันเถิดองุ่นเหล่านี้มีรสเปรี้ยว แม้ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อพยายามจนถึงที่สุดแล้วไม่สำเร็จ พึงยอมรับในความเป็นจริง หลาย ๆ ครั้งในโลกนี้ค่ะเนาะน้องๆหนูๆทั้งหลายคะเราอะ คือต้องเคยสักครั้งอะล่ะที่เราแบบเฮ้ยสักครั้งสองครั้งที่เราทำไม่สำเร็จอะทำยังไงก็ไม่สำเร็จ เพราะจริงๆแล้วมันคือโลกธรรมแปดคนเรามีสมหวังผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าวันนี้เราทำไม่สำเร็จ มันก็ต้องมีวันหน้า แล้วเราก็ต้องคิดไว้ว่าเอออ๋อแปลว่าทางนี้เนี่ยที่เราไปเนี่ยมันเป็นทางที่ไม่สำเร็จใช่ไหมคะเราก็จดจำเอาไว้เลย แล้วพยายามหาทางอื่น ที่จะค่อยๆทำจนมันประสบความสำเร็จสักวันนึงจะเป็นวันของเราค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมาจิ้งจอกกับจระเข้หมาจิ้งจอกกับจระเข้ถกเถียงกันจระเข้โอ้อวดว่าสืบเชื้อสายมาจากสัตว์ดึกดำบรรพ์เป็นสัตว์ที่มีความสำคัญยิ่งกว่าหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกหัวเราะเยาะแล้วตอบว่าไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงบรรพบุรุษหรอกเพียงแต่เห็นลายบนผิวหนังก็รู้ได้แล้วว่าเป็นอย่างไรมาแต่เดิมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอันความดีนั้นหาใช่สิ่งที่ต้องกล่าวอวดอ้างไม่แต่เมื่อกระทำความชั่วจะโอ้อวดความดีอย่างไรก็ไม่อาจปิดบังได้ น้องๆหนูๆคะอันนี้คือเรื่องจริงค่ะคนเราเนี่ยถ้าเราทำความดีใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องไปให้ใครเขามาชมเราเพราะตัวเราก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยอ๋อสิ่งที่เราทำมันคือความดีเนาะแต่ถ้าเมื่อที่เราทำความชั่วเนี่ย เราก็จะรู้กับตัวเหมือนกันว่าเฮ้ยเรารู้สึกทุกข์ขึ้นมาว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันคือความชั่ว คือเราจะต้องแยกแยะออกเนาะว่าความดีคืออะไรความชั่วคืออะไรแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะกระทำสิ่งไหนโดยที่ไม่ต้องไปให้คนอื่นเนี่ยเขามานั่งแบบอุ๊ยเธอดีเนาะอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรที่จะทำค่ะเพราะว่าเมื่อไรที่เราทำดีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้สุขก็คือความสบายใจของเรานั่นเองนะคะแต่เมื่อไรที่เราทำความชั่วเนี่ยเราก็จะได้ความทุกข์ใจบางทีเนี่ยทุกคนอาจจะบอกเอ๊ะทำไมในโลกนี้เราเห็นทำชั่วได้ดีเยอะแยะมีถมไปแต่จริงๆเรารู้เบื้องหลังเขาจริงๆหรือเปล่าการที่เขาทำความชั่วเนี่ยเขาอาจจะมาลง ชีวิตของเขาว่าได้ดีแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ได้ดีหรือว่าไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขาลงก็เป็นไปได้นะคะคราวนี้เราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วเนาะคือนกกากับหงส์นกกาตัวหนึ่งเฝ้าดูหงส์เล่นน้ำอยู่ในบึงเกิดความคิดว่าขนสีขาวสวยของหงส์นั้นคงเนื่องมาจากหงส์อยู่ในน้ำคิดดังนั้นแล้วจึงลงเล่นน้ำในบึงบ้างด้วยหวังจะให้ขนของตัวกลายเป็นสีขาวแต่กาไม่ได้นึกว่าตัวไม่สามารถว่ายน้ำกาที่น่าสงสารจึงจมน้ำตายเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ย่อมทำให้ชีวิตสงบสุขแต่การไม่รู้จักประมาณตัวนั้นย่อมนำมาซึ่งภัยพิบัติ น้องๆหนูๆคะกาเนี่ยจริงๆเนี่ยตามหลักของกาเลยเนาะ มันขนดำ ให้มันจะไปทำยังไงเนี่ยมันก็ขนดำมันไม่มีทางจะเป็นขนขาวไปได้เหมือนกัน คนเราทุกคนเนี่ยมันมีความสามารถที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเนี่ยคือบางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะทำแบบคนคนนี้ได้อีกคนก็ไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องคิดว่าเราคือตัวเดียวคนคนเดียว เขาก็คือคนเดียว เพราะฉะนั้นเรากับเขาเนี่ยเป็นคนคนเดียวที่ไม่มีใครสามารถแทนที่กันได้ค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าน้องๆหนูๆลองค่อยๆคิดตามนิทานเรื่องนี้นะแล้วลองค่อยๆดูว่าถ้าเราเป็นกาเนี่ยในเมื่อเราถ้าเราพอใจในสิ่งที่เรามีเราเป็นพอใจในตัวเราเองเนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปเป็นหงส์หรอมันก็ไม่ได้เพราะหงส์ก็เป็นกาไม่ได้กาก็เป็นหงส์ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะก็เล่าหลายๆเรื่องนะคะให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้ฟังแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเดี๋ยวเผื่อถ้าหากว่าครั้งหน้ามีหนังสือเสียงอะไรอีกเนี่ยก็จะมาเล่าให้น้องๆหนูๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะคะแต่ว่าก่อนที่จะจากกันเนี่ยอยากจะขอพูดอะไรนิดนึงคือว่าน้องๆหนูๆคะสมัยตอนเด็กๆเนี่ยเราเนี่ยอาจารย์เนี่ยเขาเคยบอกว่าถ้าเนี่ยตอนนั้นเราอยู่ชั้นประถมเนาะอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยอ่านนิทานอีสปจนจบนะต้องจบหมดเลยด้วยนะเขาบอกว่าเนี่ยเราจะเป็นคน ฉลาดค่ะเป็นคนฉลาดมีไหวพริบเนี่ยแต่ว่าตอนสมัยเด็กๆตอนนั้นประถมเนี่ยโอ้ยอาจารย์สั่งอะไรไม่ค่อยอยากทำเราก็เลยไม่เชื่อแต่วันนึงเนี่ยอยู่ดีๆก็มีวันดีคืนดีขึ้นมานะคะตอนนั้นอยู่ช่วงมัธยมปลายปรากฏว่าคือมีเพื่อนคนนึงเนี่ยที่เราอะรู้สึกแบบเฮ้ยชอบเขามากเลยเนาะคือแบบว่าอยากจะเป็นแบบเขาเพราะว่าเขาดูแบบเป็นคนน่ารักน่าเอ็นดูดีอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยเขาก็เลยแบบอ่านนิทานอีสปเราก็เลยตัดสินใจทำตามเขาตอนที่เราทำตามเขาเราเฮ้ย เสียดายแฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอ่านนิทานอีสปตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราคงจะแบบว่ามีความฉลาดไหวพริบกว่านี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยแต่ก็ยังดีที่ว่าเอ๊ะมาอ่านทันตอนม.ปลายเนาะก็เลยทำให้เราเนี่ยค่อยๆปรับตัวเพราะว่านิทานอีสปจริงๆแล้วเลยนะคะอีสปเนี่ยคือ เขาเนี่ยนำอุปนิสัยดีกว่าเนาะเราต้องบอกว่าอย่างนี้นะอุปนิสัยพฤติกรรมของสัตว์ทั้งหลายที่เขาแบบสังเกตเนี่ย มาประยุกต์ให้กลายไปเป็นมนุษย์ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราพูดอย่างนี้เนี่ยน้องๆหนูๆก็จะรู้กันแล้วว่าคือมันจะทำไม เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็คือหมายความว่า จริงๆแล้วในนิทานอีสปเนี่ยก็คือความจริงของมนุษย์แต่ละคนนั่นเองนะคะเพราะว่าพอเราโตขึ้นมาเราจะเจอ มนุษย์หลายๆคนที่เป็นเหมือนกับในนิทานอีสปนะคะแล้วเราจะได้รู้วิธีการว่าเราจะจัดการแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้ยังไงนะคะรวมทั้งเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราควรจะปรับใช้ยังไง ทุกๆคนเวลาอ่านนิทานก็คืออย่าคิดเพียงแค่ว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องเล่าเนาะหรือเป็นเรื่องแต่งขึ้นแต่จริงให้นำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยนะคะโอ้โหแบบรีวิวกันมายาวมากเลยยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะน้องๆหนูๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่รับฟังนะคะและเดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามีอะไรมารีวิวหนังสือเสียงอีกจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย